ครับ สวัสดีครับบรรดาพี่น้อง YouTube พี่น้อง FC ตลอดจนถึงพี่น้องที่เข้ามารับชมสำหรับคลิปนี้เนาะ วันนี้จะมาตักทรายเนาะ ตักทรายใส่กระสอบเนาะ เคลียร์พื้นที่เนาะ ทรายนี่มันก็กองอยู่ตรงนี้ มัน ถ้าเวลาเปิ้นมาถมดินมันก็จะเกะกะเนาะ เราก็ต้องได้เอาออก ย้ายออกไปก่อนเนาะ เผื่อรถมาขุดตอขุดอะหยัง มันจะเกะกะโตยเนาะครับเนาะ ไปรับชมกันเลยเนาะครับเนาะ นี่กระสอบน้อยเฮาก็มีอยู่เนาะ ตักทรายใส่ ตักทรายใส่ ทางไหนดี พระนี่จะโป่งยอดไหมเนี่ย สวัสดียามเช้าๆ นะครับเนาะ ก็บ่เจ๊าเต้าใดละ 8 โมงกว่าๆ เนาะ ใกล้จะ 9 โมงแล้วกันตอนนี้ แต่หมอกก็ยังหนาจัดอยู่นะ ตางต้งปู้นเนาะ แดดยังไม่ออกเลย มาดูมันก๋องน้อยๆ เนาะ ตักใส่กระสอบได้ 20 พู้นแล้วเนี่ย น่าจะกว่า มากกว่า 20 แล้วเนี่ย ทั้งหินทั้งทรายเนาะ ทั้งหินแล้วก็ทั้งทราย ตักใส่มาพร้อมกั๋นเลยเนาะ มันก็จะปนๆ กั๋นเล็กน้อย มีหินปนทรายพ่อง ทรายปนหินพ่องเนาะ ตักออก ตักออกไว้นะ เพื่อมันจะมี มันจะได้ใจ๊อยู่เนาะ คนตัดไม้บอกว่าวันนี้จะมาตัดไง รอดูว่าจะมาจริงไหมเนาะ ว้าย หนักพอสมควรเหมือนกันนะเนี่ย ว้าว หวังว่าคงจะไม่เกะกะแล้ว ตัดใบไม้ออกไปก่อน กระสอบจะพอไหม เอาไปวางไว้ตรงไหนดี ถ้าเราจะตักเอาไปกองไว้มันก็จะ เกะกะ จะขนย้ายยากเนาะ เราก็ต้องเอาใส่กระสอบไว้ จะได้ขนย้ายง่ายๆ เนาะ แล้วมันก็จะบ่หกเรี่ยราดเลย เจ็บแอว หวังว่าคงไม่ตกนะ หวังว่าคงไม่ตกนะ โอเคนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเต้าอี้ก่อนเนาะครับเนาะ เอาไว้ปะกั๋นในคลิปต่อๆ ไปแถมเนาะครับเนาะ ยังมีแหมหลายคลิปหลายนี่อยู่เนาะ ก็ฝากกดซับสไครบ์ กดไลก์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนตวยเนาะครับเนาะ เพื่อจะได้บ่พลาดในคลิปต่อๆ ไปเนาะ เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกับจาวบ้านตวยเนาะครับเนาะ ก็ท้ายที่สุดนี้ก็ขอหื้อทุกท่านโชคดีมีชัยเนาะ กึ๊ดสิ่งใดก็ขอหื้อสมความมุ่งมาดปรารถนา อย่าได้เจ็บ อย่าได้จ๋นเนาะครับเนาะ ก็ทำกิจก๋านงานใดก็ขอหื้อเฮงๆ ปังๆ รวยๆ เหมือนกั๋นทุกท่านทุกคนนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน ขอกล่าวคำว่าขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย